นะครับวันนี้ก็สวัสดีพี่พี่ FC ทุกคนนะครับทั้งพี่น้องในกลุ่ม เพจแล้วก็กลุ่มไลน์นะครับ วันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างมากนะครับ ที่ได้มาเยี่ยมเยือนกระท่อมน้อยของครูโบ้ปืนพกนะครับวันนี้ก็จะมา รีวิวให้ท่านพี่ๆ FC ได้รับชมนะครับไม่ว่าจะเป็น อาวุธประจำกายนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนพกว่าครูโบ้ปืนพกแกเลือกใช้ยี่ห้ออะไรนะครับแล้วก็ ปีไหนนะครับแล้วก็ซื้อ ตอนสวัสดิการทบนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ครูโบ้แก แนะนำนะครับ แนะนำว่าปืนกระบอกแรกของครูโบ้นะครับ เพราะครูโบ้แกเชื่อใจในก๊อกนะครับ
ต่อแบบนี้อันนี้คือ.45กล็อก4 กล็อก21นะครับกล็อก21.45กระบอกนี้
อ่า
ก็เป็นสวัสดิการทบซื้อที่3จังหวัดภาคใต้เนาะตอนนั้นไปทำงานบัตรพี่ที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ปีน่าจะปี50นะครับ50 51นี่ประมาณเนี้ย
อืม อืม นานมากครับนาน
ตอนนั้นครับนานมากครับ
อืม
คือชอบตอนนั้นไปเนี่ยคือ เคยดู อะไรนะดูหนัง เยอะไปหน่อยนะว่านัดหนึ่งมันต้องโอ้โหนะนัดหนึ่งจุด 45 กระสุนใหญ่อย่างนี้นะครับ
อืม อ่า หน้ารัดกระสุนใหญ่อ่า อ่า
ก็เลยเลือกก๊อก21นะครับ
อ่าแล้วก็ความสามารถของเขาก็คือลูกดกนะครับ
ลูกดกอันนี้13นัด
จุลูกดกนะครับจุได้แม็ก magazine เปล่าก็บรรจุได้ประมาณ13นัดแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นแม็ก30ก็ยาวขึ้นมาอีกนะครับเป็นปืน11 มมที่บรรจุกระสุนได้เยอะที่สุดแล้วนะครับ
ตอนนั้นที่ครูขอนี่ตอนนั้นก็เป็น ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นมณฑลทหารบกตอนนั้นเป็นจังหวัดทหารบกปัตตานี
อ๋อ
ตอนนั้นท่านผู้การก็ ยศตอนนั้นท่านพลตรีนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านผู้บัญชาก็คือตอนนี้ท่านก็เป็น
อืม
ท่านเกษียณแล้วก็พลเอกชาญประดิษฐ์แสืงนินนะครับท่านเซ็น
อ ม อืม
รับรองความประพฤตินะครับ
อืม
ก็เลยได้ปืนกระบอกนี้นะครับ
อืม
จริงๆแล้วท่านก็เซ็น2กระบอกนะครับ
อืม
นะครับ
ท่านให้ความอนุเคราะห์นะครับ
ชอบ อนุเคราะห์
เซ็นให้นะครับ ทีนี้กระบอกที่สองนะครับกระบอกที่สองก็จะเป็นก๊อก17นะครับ
17นะครับ
ก๊อก17
ก็ ทั้งสองกระบอกนี้ก็ผ่าน ไปเดินติดตัวเรานะครับก็ผ่านสมรภูมิที่3จังหวัดมานะครับก็เยอะพอสมควรนะครับ
อืม
นะไปทุกที่นะไม่ว่าจะไปเขาไหนป่าไหนไปทุกที่นะครับ
อืม
กระบอกนี้ก็ส่วนมากจะ เวลาสอนนักเรียนการใช้ปืนพกเนี่ยจะฟ้างให้ดูบ่อย
อืม อืม
ฟ้างดูบ่อยฟ้างดูเหมือนกระบอกนี้ฟ้างบ่อยศูนย์มันก็พังก็หักก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับ
อืม <laughs> เออ
การที่ฟ้างบ่อยๆเนี่ย
อ่า
คือสมัยนั้นก็ ถ้าเราพูดเนี่ยบางทีนักเรียนเขาจะไม่เชื่อนักเรียน
ใช่ใช่
สมัยนักเรียนครูก็มีทั้งครู กระทรวงสาธารณการแล้วก็เป็
อืม อ่า
นทหารอะไรเงี้ยครับ
เป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ
เจ้าที่ รัฐนะครับ คือสมัยนั้นก็ต้องฟังให้ดู
ใช่นะครับครูโบแก test ระบบนะครับ safety ความปลอดภัยนะครับของก๊อกตอนก๊อกเอาเข้ามาใหม่ๆในประเทศเรานะครับ ก็บางคนก็บอกว่าก๊อกไม่มี safe บ้างนะครับไม่กลัวลั่นบ้างกลัวตกปืนตกปืนหล่นแล้วก็เป็นอันตรายนะครับ ซึ่งก๊อกเขาก็ได้ออกแบบมานะครับมี safety ในลิ้นแม็กนะครับแล้วก็ safety นิรภัยเข็มแทงชนวนนะครับ แล้วก็ safety อีกตัวหนึ่งก็คือเวลาเราเหนี่ยวไกนะครับมันจะเป็นกึ่ง double นะครับเวลาเราเหนี่ยวเสร็จปุ๊บ
Safe ที่ดีที่สุดคือ
ใช่ นิ้วนะครับ
นิ้ว
safe ที่ดีที่สุดก็คือนิ้วเรานะครับถ้านิ้วไม่เข้ากรงไกไม่มีทางลั่นนะครับ ก็ออกแบบมาดีนะครับ เพราะว่าเชื่อถือได้นะครับลำกล้องก็อยู่ที่ประมาณ 4.5 นิ้วนะครับ เป็นขนาด full size นะครับขนาด full size เวลาเรา ยิงแบบนี้มัน คงความแม่นยำมากที่สุดนะครับ แต่ถ้าเป็นก๊อก19ธรรมดาก็สามารถยิงได้นะครับ ข้อดีก็คือพกซ่อนง่ายแต่ถ้าเป็นก๊อก17ก็จะขนาดใหญ่หน่อยแต่ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่เราก็สามารถพกซองนอกได้นะครับ เท่ๆนะครับ
ที่เลือกคือสมัยก่อนเนี่ยคือ ปืนทุกกระบอกดีหมดนะครับดีหมดที่ครูเลือกคือหนึ่งมัน
อืม
ลึกดกแล้วมันถูกนะครับ
อืม
สมัยนั้นเราก็น้องสวัสดิการก็ซื้อได้นะครับมันก็ไม่แพงสมัยนี้ก็40,000
ครับ
กว่าบาทนะครับ
อ๋อ
ก็ถือว่ามันถูกกันเนาะ
ครับ
กับมันถูกแต่ปืนทุกกระบอกดีหมดนะครับดีหมดมันอยู่ที่คนใช้นะครับไม่ได้อยู่ที่ปืน
อืม อืม
นะครับ แต่ถ้าเรื่องปืนเรื่องลักษณะปืนประวัติความมาปืนต้องถามอาจารย์หนูนะครับ
อ่า
ครูโบ้ในถนัดใช้อย่างเดียวนะครับ ครูโบ้ถนัดใช้อย่างเดียวนะครับ
เออ
เนี่ยก็มีก็ตั้งแต่อันนี้เป็น สมัยต้องเป็นทหารมาก็มีสองกระบอกนี่นะครับ สองกระบอก
อืม นี่ก๊อกก๊อกล้วนๆครับ
จริงๆครับ สมัยปฏิบัติที่สามจังหวัดเนี่ยแมกกาซีนเยอะนะครับสมัยนั้น
อ่า อืม
ก๊อก17เนี่ยเป็น10แม็กเรารอพอผู้บังคับชา
อ๋อ
เป็น10กว่าแม็กครับตอนนี้ก็เหลือแค่นี้
อ๋อ
ใครมาเยี่ยมเยียนบ้านล่ะน้องๆทหารสามจังหวัดก็ขอไปก็ให้นะครับ
อ๋อ อ๋อ
แต่ตอนนี้งดให้แล้วนะครับ เหลือแค่นี้แล้วนะครับ
<laughs>
อันนี้ครับ
อ่า อันนี้นะครับอันนี้ก็แม็กขนาด9นะครับ นี่ก็ขนาด11นะครับขนาด.45เรานะครับหน้าตัดกระสุนก็ใหญ่ๆหน่อยนะครับ นี่นะครับหน้าตัดกระสุนก็ใหญ่ๆกระสุนก็บรรจุแมกกาซีนละ13 นัดนะครับ13 นัด นี่นะครับรุ่นเก่าๆรุ่น gen 1 gen 2นะครับเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นกล่องพลาสติกนะครับ กล่องพลาสติกข้างในก็จะมี
สมัยก่อนกล่องใส่ข้าวเนาะ
เหมือนกล่องใส่ข้าวเรานะครับ กล่องใส่ข้าว เขาก็จะออกแบบมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ
เวลาใส่วางนู่นมาวันนี้
หน้า
เวลาใส่วางได้เลยนะครับ
นี่ครับเดี๋ยวให้ครูโบแกวางให้ดูนะครับ
เอาเลย
นะครับ
เหมือนกล่องข้าวเลย
เหมือนกล่องข้าวเลยนะครับมันก็จะมีตัวล็อกไว้นะครับ เวลาเราเก็บเราก็ปิดไว้นะครับ โลโก้ก็จะมีโลโก้ก๊อกนะครับ โลโก้ก๊อกถ้าเราดูถ้าใครที่ไม่มีความรู้เรื่องปืนก็นึกว่าเป็นของเล่นนะครับนึกว่าเป็นที่ใส่กับข้าวนะครับ
เล่น
อันนี้ก็คือกล่องปืนนะครับสมัยก่อนนะครับสมัยยุคแรกๆนะครับ อันนี้ก็คือร่องรอยจากการใช้งานนะครับอันนี้ก็จะ เวลาเราจับเยอะๆนะครับมันก็จะเป็นใสๆแบบนี้ เป็นใสๆ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ
นี่ เคยตรงนี้เคยไปลมดำมาทีหนึ่ง ไม่งั้นมันยิ่งกว่านี้อีกบอกนี้ไม่งั้นครับมันจะขาวหมดเลย
อันนี้คือสภาพปืนนักรบนะครับมันต้องเป็นแบบนี้นะครับ
<laughs>
ถ้าปืนสวยๆไม่ใช่นะครับอันนั้นปืนแข่งนะครับ
ดูด้ามจับด้ามจับด้ามจับ
นี่ดูด้ามจับนะครับ อันนี้น่าจะเป็น
เขาบูโดเขาตะเวเขาไอ้กิ๊ดผ่านมาหมดแล้วนะครับ
มา นี่นะครับดูร่องรอยนะครับ นี่คือร่องรอยจากการใช้งานนะครับ เจนในเจนเก่าๆเขาก็จะไม่มีนั้นนะครับจะมีร่องนิ้วแต่ว่าลายกันลื่น checker มัน จะไม่มีเหมือนพวกเจน3หรือว่าเจน4นะครับมันจะเรียบๆแบบนี้นะครับ
ไม่ มันมีหมดแล้วเขาละมีหมดแล้วแต่มันลื่นหมดแล้วครับ
อันนี้มันลบออกหมดแล้วนะครับ
ไม่ใช่ลบมันลื่นจับ
นี่
ใช้งานบ่อย
ใช่ครูแกใช้งานบ่อยจนแบบ
ใช้งานจนใช้บ่อยๆที่
ใสหมดเลยเนอะ นี่นะครับใส
เหมือนเดิมเดิมๆทุกอย่าง
นี่ใสมากนะครับ โอ้โห ตั้งแต่ปี 54 นะครับ
แต่ยิ่งกลางวันจะเห็นชัดมากกลางวันเห็นชัดมาก
อันนี้สวยสวยนะครับคลาสสิกนะครับรุ่นนี้
ทุกวัน ทุกวันนี้พอเราไม่ได้เป็นทหารแล้วเราไว้เฝ้าบ้านแล้วก็ป้องกันชีวิตทรัพย์สิน ก็ใช้ที่บ้านกับที่สนามปืนนะครับ เวลาเป็นวิทยากรก็ใช้กระบอกนี้ ก็เป็น ปืนป้องกันชีวิตทรัพย์สินนะครับ ก็ได้
นี่นะครับมั่นใจในก๊อกนะครับมั่นใจในก๊อก
จริงที่จริงแล้วปืนมันดีหมดนะครับปืนดีหมดทุกบอก อยู่ที่ว่า ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับปืนดีหมด
ใช่ครับปืนดีดีดีทุกกระบอกอยู่ที่ว่าเราจะปรับตัวเข้าหาปืนแค่ไหนนะครับ ปืนทุกกระบอกเขาการันตีมาแล้วจาก ได้รับมาตรฐานนะครับ ก่อนที่เขาจะส่งออกมานอกประเทศนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับเดี๋ยว EP 2 เดี๋ยวค่อยไปต่อกันที่ EP 2 นะครับว่าจะดูกระท่อมของครูโบ้ปืนพกนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับมีเกียรติบัตรอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนนะครับผมครับ
ขอบคุณครับ